พฤติการของคนหมู่มากที่ไม่มีความรู้รักษาตัวหรือไม่มีวินัยจะเป็นเหมือนควายตาบอดที่เที่ยวอยู่ในป่าดง เรามาถึงมงคลชีวิตข้อที่ 9 แล้วครับนะเราจบไปแล้วกับเรื่องของการศึกษานะครับเป็นเรื่องของ ข้อ 7 ข้อ 8 ก็คือพหุสัจจะแล้วก็ อะไรนะข้อ 8 สิปปัญจะนะครับก็คือเป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็มีศิลปะในความรู้นั้นๆเนาะคราวนี้เราจะมาต่อการมงคลข้อที่ 9 ซึ่งอยู่ในวรรคเดียวกันกับพหุสัจจะกับสิปปัญจะนะครับก็คือเรื่องของวินัยดีนะบาลีท่านว่าวินโยจะสุสิขิโตนะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะ มงคลชีวิตขั้นที่ 9 วินัยดี ดาบคมที่ไม่มีฝักและลูกระเบิดที่ไม่มีสลักนิรภัยอาจมีทั้งคุณและโทษแก่ผู้ใช้เท่าๆกัน เพราะฉะนั้นผู้ประดิษฐ์คิดทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นได้แล้วเขาจึงทำฝักหรือสลักนิรภัยขึ้นไว้ด้วยทำนองเดียวกันความรู้และความเป็นนะหมายถึง พหุสัจจะกับสิปปัญจะนะครับความรู้กับความเป็นนะ ในมงคลข้อพาหุสัจจะและสิปปะนั้น เป็นความแหลมคมแห่งสติปัญญาอาจใช้ฟาดฟันทิ่มแทงได้สารพัดปัญหาแต่ถ้าหากความรู้และความเป็นไม่มีวินัยกำกับแล้วก็จะมีทั้งคุณและโทษเท่ากันเพราะความรู้และความเป็นนั่นแหละคนจึงสามารถฉ้อโกงเงินได้เป็นล้านๆแล้วก็ติดตารางเป็นสิบๆ ปีเพราะความรู้และความเป็นนั่นแหละจึงคิดอ่านทำผิดอาญาแผ่นดินจนกระทั่งตัวเองต้องระเหเร่ร่อนไม่มีแผ่นดินอยู่โปรดคิดดูรอบตัวท่านก็ได้บรรดาคนที่ต้องรับโทษทัณฑ์ต่างๆนั้นส่วนมากได้ใช้ความรู้ความเป็นของเขาเองทำความผิดใช่หรือไม่นักประดิษฐ์วัตถุระเบิดเขาทำสลักนิรภัยไว้ช่างดาบก็ทำฝักดาบกันอันตรายไว้เช่นเดียวกันเมื่อพระพุทธองค์ทรงสอนศาสนิกให้เป็นคนคงแก่เรียนและให้มีศิลปะแล้วจึงทรงสั่งสำทับด้วยว่าต้องมีวินัยมงคลชีวิตลำดับที่ 9 พระพุทธพจน์ว่าวินโยจะสุสิขิโตแปลตามรูปศัพท์ว่าวินัยที่ศึกษาดีแล้วเป็นมงคลมงคลข้อนี้น่าจะต้องแยกประเด็นออกบรรยายเป็น 3 ประเด็นคือ 1. ลักษณะของวินัย 2. ความสำคัญของวินัยและ 3. วินัยดีเพียง 3 ประเด็นนี้ก็คงเพียงพอสำหรับการปฏิบัติตามหลักมงคลข้อนี้นะครับอันนี้มันจะต่อเรื่องของลักษณะวินัยเลยนะครับ คงเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าวินัยคือสิ่งสำคัญคือสั่งให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นหรือสั่งไม่ให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นคำสั่งของผู้ที่มีอำนาจที่จะสั่งนั้นแหละเรียกว่าวินัยเอาเป็นที่เข้าใจไว้เท่านี้เสียชั้นหนึ่งก่อนแล้วค่อยว่าเพิ่มเติมอีกในประเด็นที่3ตอนนี้ว่าถึงลักษณะของวินัยเสียก่อนข้าพเจ้าได้เสนอข้อคิดไว้แล้วในมงคลข้อ7ว่าทางดำเนินชีวิตของคนเราแต่ละคนมีอยู่2ทางคือคดีโลกกับคดีธรรมก็คือคติโลกกับคติธรรมนะครับทางโลกกับทางธรรมเนาะ ที่เราจำเป็นต้องดำเนินควบกันทั้งทางโลกและทางธรรมก็เพราะตัวเราเองมีของสำคัญอยู่2อย่างคือชีวิตกับจิตใจชีวิตของเราขึ้นอยู่กับระบบโลกต้องพึ่งโลกชีวิตจึงจะเจริญส่วนจิตใจของเราขึ้นอยู่กับระบบธรรมต้องพึ่งธรรมจิตใจจึงเจริญเพราะฉะนั้นเราจึงต้องดำเนินชีวิตให้สอดคล้องทั้งสองทางเมื่อเราจำเป็นต้องเดินทั้งสองทางในการเรียนวิชาหาความรู้เราก็ต้องเรียนให้รู้ทั้งสองทางให้มีความรู้ทั้งทางคดีโลกและทางคดีธรรมในการสร้างศิลปะขึ้นในตัวก็เหมือนกันเมื่อรู้สองทางก็ต้องฝึกหัดให้ทำอะไรเป็นทั้งสองทางตกลงว่าความรู้และความเป็นมีอยู่สองทางคือทางโลกกับทางธรรมวินัยที่จะใช้กำกับความรู้ความเป็นก็ต้องมีสองทางควบกันเหมือนกันคือวินัยทางโลกและวินัยทางธรรม คนทุกคนที่มีชีวิตและจิตใจต้องอยู่ในความควบคุมของวินัยทั้งสองตลอดเวลาคนชาวบ้านใช้ชีวิตอยู่ทางโลกก็ต้องรักษาวินัยทางธรรมด้วยฝ่ายพระสงฆ์สามเณรก็เหมือนกันครองชีวิตอยู่ทางศาสนาก็ต้องรักษาวินัยทางโลกด้วยไม่เช่นนั้นเสียคนถือวินัยทางโลกทิ้งวินัยทางธรรมเจริญทางชีวิตแต่เสื่อมโทรมทางจิตใจฝ่ายคนถือวินัยทางธรรมทิ้งวินัยทางโลกอาจมีหวังผลทางจิตแต่การครองชีวิตก็ไม่ราบรื่นยิ่งถ้าใครทิ้งทั้งวินัยโลกวินัยธรรมก็เท่ากับคนหลับตาเดินในทางเปลี่ยวมีภัยอันตรายรอบด้านพระพุทธองค์ตรัสถึงชะตากรรมของคนประเภทนี้ว่าโนเจอัสสะสกาพุทธิวินโยวาสุสิกขิโตวเนอันธมหีโสวะจะเรยะพาหุโกชโนคำแปลคือพฤติการของคนหมู่มากที่ไม่มีความรู้รักษาตัวหรือไม่มีวินัยจะเป็นเหมือนควายตาบอดที่เที่ยวอยู่ในป่าดง นะครับอันนี้นะก็เป็นส่วนเกริ่นนะแล้วก็บอกว่าวินัยเนี่ยมีลักษณะยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องของ วินัยโลกวินัยธรรมใน EP หน้านะครับนะ EP นี้หวังว่าคงจะชอบนะครับสั้นๆเท่านี้เนาะแล้วพบกัน EP หน้าครับ